สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้แม่กับป๊าป๊าหยุดตรงกันค่ะ เที่ยงนี้เราก็เลยอยากจะไปนั่งคาเฟ่กันชิลๆนะคะ แต่ร้านที่แม่เคจิตั้งใจจะไปเนี่ยดันปิดนะคะ เราก็เลยต้องมานั่งร้านนี้กันแทนค่ะ ร้านนี้ชื่อว่า Kona's Coffee นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เป็น chain นะคะ มีหลายสาขาในญี่ปุ่น ในโตเกียวก็มีนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่เคจิมาที่สาขาแถวๆไซตามะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ ทางร้านเขาก็จะเด่นเรื่องแพนเค้กนะคะ เขาก็เขียนไว้หน้าร้านว่าเป็น Hawaiian Pancake Cafe นะคะ นอกจากนั้นก็มีอาหารอย่างอื่นด้วยนะคะ เขาก็จะประยุกต์นะคะ ให้เข้ากับคนญี่ปุ่นค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารของทางร้านนะคะ ซึ่งหน้าตาสวยมาก แล้วก็รสชาติดีมากๆค่ะ ใครมีโอกาสแวะไปอย่าลืมลองไปชิมกันนะคะ ตอนนี้ก็กลับมารับเคจิค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อของที่ร้านขายของเด็กนะคะ พอดีว่าที่โรงเรียนมีให้ลงสระว่ายน้ำในช่วงหน้าร้อนค่ะ ก็เลยจะต้องไปซื้อชุดว่ายน้ำเพิ่มนะคะ
オッケー。お茶。
110センチいいじゃない、自信。
これでいいよ。
あなたの。
これ、ダメ。
ケイチはお尻が小さいからこれいいじゃない。
うん、いいよいいよ。
なんでやめちゃったの、触んの。
おもちゃ見るの終わった。
やった。
うん。
なんか、かわいいね。あ、トーマスだ。
これがいい。
ええ。
どう？
うん、なんかちょっとちっちゃいんじゃない？
小さくないね。
ちっちゃいよ。
使えるけど。
สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้านซูชิค่ะ แต่ว่าแม่เคจิไม่ได้อยากทานซูชินะคะทุกคน แม่เคจิอยากจะทานหอยนางรมสดๆค่ะ ป๊าป๊าเขาก็พยายามหานะคะ แล้วก็พามาเจอร้านนี้ค่ะ มีหอยนางรมสดขายนะคะ ซึ่งมาแบบเฉียดฉิวมากค่ะ ขายถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ และนี่ก็คือหอยนางรมนะคะ ที่แม่เคจิอยากจะทานมากๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่เคจิจะหมุนให้ดูนะคะ นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเคจิก็ทานแซลมอนค่ะ ก่อนจะกลับบ้านป๊าป๊าก็ใจดีนะคะ พามาแวะร้านขายของไทยค่ะ เพราะว่าแม่เคจิอยากจะทานมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ แต่พอมาถึงที่ร้านค่ะทุกคน มีมะม่วงเหลือลูกเดียวค่ะ ลูกละ320 เยนนะคะ แต่สุดท้ายพี่เขาก็ให้มาฟรีๆนะคะทุกคน ใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คืออ้อยนะคะ อ้อยเป็นท่อนๆเลยค่ะ แล้วก็นี่คือฝักมะรุมนะคะ กว่าเราจะกลับมาถึงบ้านก็หิวกันอีกรอบค่ะ แม่เคจิก็เลยจะทำกล้วยทอดนะคะ พอดีว่ามีกล้วยฟิลิปปินส์อยู่ในตู้เย็น แล้วก็สุกกำลังได้ที่เลยละค่ะ และที่เราไปร้านขายของไทยเมื่อกี้ป๊าป๊าก็ตาดีมากๆเลยนะคะ ไปเจอแป้งชุบกล้วยทอดสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งแป้งตัวนี้ก็คือเอามาผสมน้ำแล้วก็เอากล้วยไปชุบแล้วก็สามารถทอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูค่ะ
どこに？どこに？
และกล้วยฟิลิปปินส์ทอดก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่ารสชาติก็จะไม่หวานเท่ากล้วยของไทยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่เคจิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ